านมา
จานก็วิ่งวนในบ้านใหญ่แล้วกันนะ
เฮ้ย ไม่เอามันอาจจะไม่ดีแน่เนื้อสื่อ
ขอให้เนิร์ดเล่นไม่เป็น
ไม่มีทาง
มันเกิน
เนินมาเนินมาซ้ายบน โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ปิ้ว เอือแล้วล่วงไปก่อนจังหวะเนี้ย ล่วงไปก่อน
เครื่อง สี่เฟสไม่เสร็จสักเครื่อง
เฮ้ยสามบิง ไม่ใช่แล้ว
ฉีกเลยฉีกเลย
เจออะไรวะเนี่ย
โดนนะเพื่อน
สามบิง ไม่ธรรมดาละอย่างเงี้ยไม่ละ อยู่ซ้ายบน อ๋อตัวนี้ไม่มีบาร์บีคิว จากที่ดูเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่มันแขวนสองคนอ่ะมันไม่บิงไปหาคนไกล
อืม แม่งต้องยืนอยู่ด้าน ไอ้นั่นปั่นอย่างช้าเลย
นะจริง
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้บอส
เดี๋ยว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 เกมนี้จะเสร็จแล้ว
เขาไปไล่ เดี๋ยวเพื่อนมันจะตายก่อน
โอ้โอ้ ไม่อ่ะโอเคถ้ามันยก
อุ้มอุ้มอุ้ม ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
มันยกมันยกมันยก ได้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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
วางวาง
มันจะหลุดจะดีตรงนั้นอะ
ไปก่อนเด้อ กูรอไปช่วยนั่นก็ได้
ได้เดี๋ยววิ่งขึ้นบ้านใหญ่ให้
ช่วยแล้ว
เขาไปหาปิง
เขาเห็นแล้ว ไม่ทัน
โมลีปะ
เป็นวนเดินวน ผมมีโต๊ะ ไปหาไปบ้านใหญ่ เอาไปบ้าน ขึ้นบ้านใหญ่ไปละ ใจเย็นอย่าเพิ่งมา
อุ้ย
เขาเจอแล้ว
อ๋อ เห็นแน่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งลงมาแล้ว
เออเออไม่เป็นไร
อยู่เจนตรงกลาง ในไร่ข้าวโพด
เออเออ
กลับมากลับมากลับมา
เออเออเออ เหมือนเห็นแล้วอ่ะ อ้าวสวยดิ
ไป วิ่งเลยวิ่งเลยจานไม่ต้องส่องไฟ
ไม่เป็นไร เฟสสองจาน
จานผมหนีไม่ได้
เมื่อกี้วิ่งติดวิ่งติดน่ะ ก็เลยปล่อยโอ้ยเมื่อกี้เกือบขาวนะตอนแรกอ่ะที่ส่องอ่ะ
ก็ไม้ไม่ทัน
ไม่ร้องนะ <laughs> ตาต่อไปครับทุกคน
ขาดเลย
มันโมลีอยู่แล้วนะ
เอาเลยนะ
คิดว่าหลุมมันจะอยู่ในแมสปะ หรือมันจะอยู่ในกลางป่าไร่ข้าวโพด
แต่ถ้าโมลิเนิร์ดมันเฉยๆมันแค่บิงมาบีบคอ
ประเด็นคือมันเงียบเลยวะ วิ่งเข้าบ้านเล็กก่อนเลย ถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็จบเออ
หลังบ้านเล็กว่าบางทีมันมีนะหลังบ้านเล็ก
นี่ไงกำลังคานไป มีก็มีไม่มีก็จบแค่นั้นแหละ
ไม่น่า
เฮ้ยมีปิงแต่ไปทันหรือเปล่า
เฮ้ย ข้างๆขวา
นี่ไง เสียงมันบอกเสียงมันบอกเสียงมันบอก เอาวะ เอาวะ
รีบลงเถอะ
เอาวะ ไม่ยังไง Nurse มันมามันก็ต้องแห่ก่อนเอาวะนอนรออะไรจังหวะเนี้ยนอนรออะไร
เขาไม่เปิดประตูได้
นอนรอเลยนอนรอเลยจังหวะเนี้ย
สรุปลงไม่ทันไม่ได้ลงฮาเลย
นี่ <laughs> นอนรอเลย